ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดว่าผมจะล้างแค้น ทุกคนเห็นไหมปืนผม มันคือปืนระเบิด ใช่ผมจะล้างแค้นซอมบี้ด้วยปืนระเบิด อย่าด่าผม อย่าด่าผมว่าผมจะล้างแค้น ทำผมเยอะจริงๆไม่เชื่อทุกคนย้อนกลับไปดูได้เลย คลิปที่แล้ว เห็นไหม คลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากนะ ล้างแค้นสักหนึ่งนาที เห็นไหม เนี่ยคลิปมันจบโคตรไวมากเลยคลิปนี้ จบไวมากนะ ขอซ้ำศพหน่อยแล้วกัน อืม นี่ไง เดี๋ยวผมจะไปบอกนะว่าปืนอะไรที่ ผมมีปืนอะไรบ้าง น่ะโคตรหนาขึ้น เอาล่ะมาดูกันนะครับว่าปืนที่ผมใช้จะมีปืนอะไรบ้าง ผมจะขอข้ามพวกปืนเริ่มต้นไปนะครับ อันดับแรกปืนที่ผมใช้ ดีสุดนะครับ เป็นปืนที่ damage หก มีกระสุนทั้งหมด แปดนะครับ ต่อไปปืน รีโวลเวอร์ เป็นปืนที่ ที่มีหกกระสุนหกนัดเหมือนเช่นหกนัดเช่นเดียวกันกับ Desert แต่กระสุนจะน้อยกว่า กระสุนคือ หกนะครับ พี เก้าสิบ อันนี้ เป็นปืนที่แรงที่สุดในบรรดาปืนพกแล้วนะครับ มันจะประมาณ damage หนึ่งจุดห้า กระสุน กระสุนห้าสิบนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วเลย เนี่ยปืนนี้ผมใช้ในคลิปที่แล้วก็คือ ก๊อกสิบแปด ผมแนะนำว่าอย่าหาทำ ปืนโคตรไม่แรง ต่อไปก็ปืนอันนี้นะครับน่าจะเป็น เอ เค แหละ Damage สอง magazine ก็คือกระสุนแหละ สามสิบ ปืนนี้ผมก็จะใช้เหมือนกันนะ มี damage สองเหมือนกัน อ่างั้นผมจะไม่บอกแล้วกันเพราะห้าทุ่มผมต้องนอน อันนี้จะเป็นปืนอะไรไม่รู้ ต่อไปก็จะเป็นปืน นี้น่าจะหลายนัดอยู่แหละ เท่าที่ผมจำได้นะ ต่อไปก็ปืนนี้เป็นเป็นปืนพกที่ผมซื้อมา หลังจากนั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปืนที่อยู่ในหมวดหมู่ ปืนพกปืน น่าจะปืน เอิ่มอ๋อ เมื่อกี้ผมขอโทษนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปืนพกมันอยู่ในบรรดาปืนกล อันนี้ก็น่าจะอยู่ในบรรดาปืนกลเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็ปืนนี้อยู่ในบรรดาลูกซองเป็นปืนที่เราจะได้มาปืนแรก ต่อไปก็ปืนนี้ ก็เราต้องซื้อนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้องซื้อ อันนี้เราจะได้เหมือนตั้งแต่แรกเหมือนกันนะ ต่อไปปืนนี้ต้องซื้อเอาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ผมใช้ในคลิปที่แล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือปืนนี้เป็นปืนลูกซองนะครับ damage สิบสอง กระสุนสิบสี่ นับว่าคุ้มนะ ปืนนี้ ปืนนี้ผมผมยัดผมยัดกระสุนสีเขียวลงไปมันก็เลยดู damage เบานิดนึงนะครับ damage สิบสอง mag กระสุนแปด ต่อไปก็ปืนนี้นะครับ เป็นปืนที่มีกระสุนสิบแต่ damage สิบสอง นับว่ายิงได้เยอะอยู่นะ ยิงได้ damage เยอะอยู่ ต่อไปก็ปืนนี้ ปืนนี้คือปืนที่คุ้มค่ามากที่สุดนะ ก็คือ ปืนน่าจะ damage ยี่สิบสาม ยี่สิบสามกระสุนยี่สิบสี่ นับว่าคุ้มค่า ต่อไปก็ปืนนี้ปืนระเบิดที่ผมใช้ในคลิปนี้นะ damage หกสิบ สามารถ one shot ซอมบี้ได้ แต่ถ้าเกิดซอมบี้มาหลายตัว one shot ไม่ได้ เป็นปืน เอช เค หกสิบเก้า นะ กระสุนมีแค่หนึ่ง แต่นับว่าคุ้มค่า คุ้มไหม คุ้มนะ แล้วก็ปืนต่อไป ต่อไปก็คือขวาน ใช่ มันคือขวาน damage แค่แปด กระสุนบ่มี บ่มีกระสุน เพราะมันคืออาวุธระยะประชิด โอเคนะ ทุกคนเข้าใจนะ โอเค อันนี้ก็คือต่อไปก็คือปืนระเบิดนะ ถ้าที่ผมจำได้เป็นปืนกล หรือเปล่านะ ใช่ อันนี้คือปืน น่าจะไม่ใช่ปืนกล เพราะปืนระเบิด ระเบิดแต่ละอันก็ไม่ใช่ปืนกลใช่ปะ อันนี้ damage หกสิบ มีกระสุนสาม มันว่าคุ้มค่า อันนี้ก็ดาบคาตานะ damage สิบ damage หก มีกระสุน บ่มี ต่อไปก็คือปืนระเบิด ปืนสุดท้ายก็คือปืนระเบิด ที่มีชื่อว่า คอจ้า เอ็ม เอส นะ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า ใครอ่านออกบอกผมด้วย เป็นปืน เป็นปืนที่ damage หกสิบ หก ดาม กระสุนหก ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่า ทุกปืนที่เป็นปืนระเบิดเนี่ยที่ที่จะมี เอ่อกระสุนเทาแล้วก็แดงเนี่ย มันคือปืนระเบิดนะครับ มันจะมีอยู่สามอันนะ เดี๋ยวผมแถมปืนหนึ่ง ผมจะลองมาซื้อปืน ทุกอันในเกมนะ โอเค ตังค์ผมหมดนะ ในนี้ ปืนนี้ damage สิบแปด กระสุนยี่สิบ โอเคนะ ปืนนี้สกาเหรออ๋อสกาผมเคยใช้อยู่นะ damage เอ้ย สกานี่ผมไม่เคยใช้ ผมเคยใช้แต่สกาอย่างอื่น อันนี้ damage แปด กระสุนยี่สิบ ปืนนี้ก็คือ damage ยี่สิบเจ็ด กระสุน กระสุนแปด เรียกได้ว่าดี แล้วก็ธนูกระสุนเจ็ดไม่ เอ่อไม่มี damage เจ็ด กระสุนไม่มี ปืนนี้เป็นปืนที่ดีนะครับ ลองไปหา เอ้ย ธนู อันนี้ไม่ค่อยดี แล้วก็ cooldown นานนะ แต่ damage สามารถจัดการพวกซอมบี้ ซอมบี้ เอ่มใส่ ปิดหน้ากากได้ นับว่าดีนะ แต่ข้อเสียคือ reload ช้า แล้วก็ ให้เงิน ให้เงินเยอะนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละ และ ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย